ถ่ายเร็วๆ เห็นแล้วบ่
เฮ้ยมื้อนี้
เอา
มาอูดเอางูเด้อมื้อนี้
เออมาอุดเอา
โอ้ยได้การเลยนี่งูสิงทองบักใหญ่เลยบัดนี้ เอองวนควนอ้วได้บัดนี้
เอาเจ้าสิเฮ็ดผัดเฮ็ดว่ายังก็ว่าเป็นตัว
เสียเอาไปต้มแล้วบัดนี้ต้มซั่วแล้วบัดนี้
เอาพอ
ลงมาเบิ่งวิธีการอูดวะ
ลงมาวิธีการอูดโอ้ยพี่ลงยากแท้มาขึ้นมาห้วยขึ้นมาพี่รถ มึงเห็นอยู่พี่อยู่
เห็นพุ่นน่ะ
การยัดเสียงกันอิหยังพุ่นซัว
บานงูแม่ซอยใหญ่บัดนี้
ร้อยงูสาเนาะ งูสานี่ไป
ขึ้นมาขึ้นมา
พอจีนตายไรขึ้นมาเลย
เฮ็ดจังไดไฟบัดนี้
ไม่จะเป็นหยังเที่ยวออกก็ยันมันลาม
มันสิลามตั้งแต่โอ้ยโอ้ยห้ามไง
บอกถือบ่
งู โอ้ก็ตัวใหญ่เติบ
โอ้ยผู้ใดว่าตัวน้อย ห่วยซับกับ เยันเฮาใหญ่พุ่นน่ะงูซับกับชิงทองพุ่นน่ะ
เมืองลายมัน เปิดพิสดารวันนี้ อูดเอา
ไม่บ่จักก็พอเอาเขี้ยวซะรอดนั่นเอาขี้ดินเขี้ยวซะบ่ลามดอกล่ะ บ่ลามดอก ฉันมีหลายตัว
แม่นอยู่หรอวะหมู
อันมีคู่กันเนาะ มันเหลือควันเฮ้ยมาสิเดือว่ะ
บรรยากาศกลางทุ่ง
โอ้ยเห็นห้อยบ่ได้คิดว่างูสาจักเม็ด
เฮ้ยนั่นล่ะผมก็ว่าเป็นงูเห่าไปสั่น
เออห้อยคืองูเห่านี่
เอองูเห่า คิดว่ามันเอ๊ะเนี่ย
เอ๊ะเออท่านได้ตายครับเออ
ตายเล่นนวล ใครจะว่าเป็นงูมีพิษ งูนี่ งูมีพิษ
เขาเอิ้น
โอ้สับสับหัวมันเดี๋ยวมันเช็ดจังเลย
ทางมะพร้าว
แต่ว่าก็กัดเก็บอยู่เด้ล่ะ นี่ว่ากัดบ่เก็บเด้
โอ้ยเอาไปให้อันเนี้ยกับบ้านโคกสง่าเลยเนาะเอาไปเล่นอันงูไหม
กัดเก็บกันนะอย่าว่ากัดบ่เก็บ
โอเคโอเค
ไปเก็บขึ้นรถ